ผ้าแพรวา มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สาขางานช่างฝีมือดั้งเดิม ผ้าแพรวา คือผ้าแพรเบี่ยงไหมของชาวภูไทย ที่ใช้พาดเบี่ยงคล้ายสบาย และด้วยความกว้าง1 ศอกยาว1 วา จึงเป็นที่มาของชื่อผืนผ้าว่าผ้าแพรวา มีแหล่งผลิตที่บ้านโพนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยช่างทอกลุ่มวัฒนธรรมภูไทย สตรีชาวภูไทยจะนิยมนำผ้าแพรวามาพาดเบี่ยง เพื่อไปร่วมในโอกาสพิเศษเช่น งานบุญบั้งไฟ พิธีกรรมเหยา งานกินดอง หรืองานแต่งงาน กรรมวิธีของการทอผ้าแพรวา เป็นกรรมวิธีจกแบบดั้งเดิม โดยใช้นิ้วก้อยจก สอดเส้นไหมสีสันต่างๆ สอดแทรกเป็นเส้นพุ่งพิเศษ ตามจังหวะลวดลายทีละเล็กทีละน้อย ส่วนการย้อมไหมมักใช้สีธรรมชาติ โดยเฉพาะสีแดงจากครั่ง ซึ่งใช้เป็นสีพื้น ทอสลับกับการสร้างลวดลายจกเป็นช่วงๆตลอดทั้งผืน ผ้าแพรวาผืนหนึ่งใช้เวลาทอนานนับเดือน แต่ละผืนประกอบด้วยลวดลายไม่ซ้ำกัน แต่ละลายมีความหมายเกี่ยวข้องกับระบบความเชื่อของชุมชนเช่น ลายนาค สื่อถึงบรรพชน ลายดอกแก้ว สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ และคุณงามความดีของชีวิต ด้วยเหตุนี้ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม จึงประกาศขึ้นทะเบียนผ้าแพรวา ให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2552